เมืองแห่งความสวยงาม
ถ้าพูดถึงจังหวัดเลย หลายๆ คนอาจรู้จักอำเภอภูเรือ อำเภอภูกระดึง อำเภอเชียงคาน เพราะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงที่ทุกคนรู้จัก แต่วันนี้ผมจะพามารู้จักอำเภอเล็กๆ ที่อยู่ขอบชายแดนของจังหวัดเลย อำเภอนั้นคืออำเภอนาแห้วครับ ซึ่งในอำเภอนาแห้วมีสถานที่ท่องเที่ยว อาทิ เช่น ลานกางเต็นท์ภูหัวฮ่อม ในอุทยานแห่งชาติภูสวนทราย ที่มีวิวภูเขาระหว่างประเทศไทยและประเทศลาว วัดศรีโพธิ์ชัย บ้านแสงภา อำเภอนาแห้ว จังหวัดเลย สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของชาวอำเภอนาแห้ว ที่มีอายุมากกว่า 400 ปี และมีประเพณีสำคัญคือ การแห่ต้นดอกไม้บุญเดือนห้า ถนนหมายเลข 2113 ภูเก้าง้อม ที่มีเส้นทางคดเคี้ยว พร้อมกับวิวของชุมชนกลางหุบเขา ชายแดนไทยลาว ชายแดนไทยลาวบ้านเหมืองแพร่ อำเภอนาแห้ว ซึ่งมีประเพณีสงกรานต์ระหว่างประเทศ ซึ่งจัดวันที่ 10-16 เมษายนของทุกปี น้ำตกธารสวรรค์ สถานที่พักผ่อนหย่อนใจ ที่สามารถนั่งแคมปิ้ง ดีดกีตาร์ เล่นน้ำในช่วงฤดูร้อน อีกทั้งยังมีสถานที่ที่เหมาะสมกับสายแคมปิ้ง ไม่ว่าจะเป็นบ้านนาท่อน ภูทอก ภูค้อ และอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งจะได้สัมผัสกับบรรยากาศของทะเลหมอกยามเช้า ทั้งนี้เมืองแห่งความสวยงามจะไม่ลดคุณค่าลง หากทุกคนช่วยกันอนุรักษ์และรักษา